ยังไงล่ะทีเนี้ย อ้าวยังไงเลยล่ะพี่ๆมาเนี่ยออกได้ไหม ออกได้ไหม ตายแล้วกินข้าวยังไงล่ะ พี่ๆมาเนี่ยทำยังไงทำยังไงมีตุ๊กตาด้วยมีตุ๊กตาด้วยแล้วยังไง พี่เกอร์พี่เก้นแย่งหรือเปล่า เดี๋ยวฉี่ก่อนแป๊บหนึ่ง มานานแล้วเหรอเนี่ย พี่เล็กเอาเหรอ ให้แล้วใช่ไหม อ้าวแล้วยังไงทำยังไงอะพาเพลินน่ะ น้องไปอู่ท็อป ทำยังไงล่ะมาทั้งคู่อันนี้นะคะใครถามหาไทเกอร์นะนี่ นี่บักไทเกอร์นะนี่ไทเกอร์ ไทเกอร์ นี่ บักลิงชิคเก้น <laughs> เดี๋ยวโดนแย่งแน่ไอ้เก้นมันชอบตุ๊กตา นี่อันนี้ไทเกอร์นะมาครบนะมาครบนะจะกินข้าวยังไงอ่ะจะกินข้าวยังไงอ่ะ พี่อยู่พาเพลินกินข้าวไม่ได้ ดมรูตูดเข้าไปชายเวียนรูตูดเลย ปล่อยให้เขาเดินกันก่อนเดี๋ยวค่อยให้น้องกินข้าว ยังไงน้องกินข้าวไงอ่ะ ฮะน้องเอาไปให้ลุงเล็กก่อนเอาตุ๊กตาไปให้ลุงเล็กก่อนอ่ะ น้องงั้นน้องไปเอาชามข้าวมาชามข้าวพาเพลินมาเอาชามข้าวพาเพลินมา ชามข้าวอยู่ไหน ชามข้าวพาเพลินอยู่ไหน เร็ว ตุ๊กตาสองตัวอยู่ข้างล่างหมดเลยพาเพลินอ่ะ เร็วไม่เอาไม่เก็บอะไรกินนะพาเพลินน่ะ ฮะยังไง
ไม่ใส่เสื้อด้วย
ไม่เป็นไรนิดหน่อยพาเพลินเอาชามข้าวมาสิแม่ทำข้าวให้เนี่ย ปลาชามข้าวมาเอาชามข้าวไปให้แม่ในครัวไปให้ในครัวไป ได้พี่เล็ก ไปกลับบ้านก่อนให้น้องกินข้าวก่อนนะให้น้องกินข้าวก่อนนะเร็วเร็วเร็วให้น้องเดี๋ยวแย่งกันเพราะว่าอะไรปะไอ้สองคนนี้ไม่เท่าไหร่หรอกพาเพลินอ่ะเดี๋ยวจะเกิดการกัดกันขึ้นมา โอเค อ่ะไปแล้วเร็วไปกับลุงเล็กก่อน ไปเร็วๆกลับบ้านก่อน <laughs> ไอ้แสบไม่ยอมกลับไอ้แสบไม่ยอมกลับงั้นแม่ไปทำข้าวให้พาเพลินก่อนสวัสดีค่ะ อ้าวกิน